ครับ นี่ทำเมนูขนมจีนน้ำยาไก่ น้ำยา ตำเรียบร้อยแล้วครับ ชุดกระชายพริกแกงเรียบร้อย สูตรโคราชครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำนะครับ ครับ ขั้นตอนนะครับ ผัดก่อน พริกแกงมาผัดก่อนนะครับ สูตรโนนสูง ของแท้ ของแท้ครับ ผัดอย่างเดียวครับ เป็นวิธีครับ ใช้เครื่องพริกแกงครับ ตำเสร็จก็ผัด ผัดให้หอมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ไปหอม เมนูเด็ดของเราครับ น้ำยาป่า เผ็ดกระจาย รสหวาน รสฝาเขียวสักหน่อยครับ น้ำมันหอย ไม่เอาเหรอ เอา ชูรส ชูรส รสดี รสครับ รสดี ที่เจก็มีอยู่แถวมะขาม รสดีสักหน่อยนะครับ เพื่อความเข้มข้น ผัดครับทีนี้ ได้นะครับ แม่ครัวของเราส่งเข้ามาประกวดครับ ได้แชมป์นะครับ แชมป์น้ำยาป่า แชมป์มือหนึ่งของโนนสูง ไปแล้วนะครับ ในเติมน้ำสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เราผัดแล้วนะครับ สูตรนี้เอาไปทำได้นะครับ สูตรโคราชครับ เดี๋ยวก็จะมีปลาร้านิดนึงครับ เพื่อความกลมกล่อมนัวนะครับ ครับ รอเดือดก่อนครับ ไปแล้วครับ ใส่ใบมะกรูด เพิ่มความหอม ดับกลิ่นครับ ครับ เดี๋ยวดู รอเดือดสักครู่นะครับผม นี่ครับ ถั่วงอก อย่างนี้อร่อยมากครับ เป็นถั่วสั้นๆ ครับ หวานครับ นี่ขนมจีนของเรา น่าจะ 2 โลครับ นี่จีนถั่วงอกครับ นี่ซอยหอมรอครับ เดี๋ยวรอไปชมตอนจบครับผม ปลาร้าสักนิดหนึ่งครับ เพื่อความนัวนะครับผม นี่ สูตรครับ สูตร เอาไปทำกินได้ครับ โอ้ หอมครับ หอม หอมกรุ่นมาก รอเดือดครับ เสร็จแล้วหน้าตาขนมจีนครับ เรียบร้อยครับ นัวครับ นัว ขนมจีนน้ำยาโนนสูงครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้ครับ กับน้ำยาขนมจีนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ